สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทย PBS ค่ะ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2556 ดิฉันพึ่งนภาคล่องพยาบาล และคุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองค่ะสถานการณ์การชุมนุมคงต้องติดตามกันต่อนะคะ ที่วันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้น มีความพยายามที่จะเข้าไปยังพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ แต่ว่าสถานการณ์การชุมนุมในวันนี้แตกต่างจากเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าทางตำรวจนั้นได้มีท่าทีที่อ่อนลงแล้วก็ได้ไม่ใช้แก๊สน้ำตากับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ยอมเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้เข้าไปยังพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลที่บริเวณแยกพลหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะและในขณะเดียวกันนะคะอีกจุดหนึ่งที่มีความตึงเครียดมาตลอด 2 วันที่ผ่านมาจนถึงเมื่อช่วงเช้านี้ด้วยก็คือบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะแต่ว่าสถานการณ์ก็คลี่คลายไปตั้งแต่เมื่อช่วงสายๆแล้วนะคะทั้งที่ฝั่งสะพานอรไทยแล้วก็สะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะซึ่งล่าสุดกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มคปท.ก็ได้เคลื่อนขบวนล้อมรั้วรอบนอกทำเนียบรัฐบาลได้แล้วค่ะหลังจากตำรวจนั้นเปิดพื้นที่ให้ติดตามรายละเอียดจากคุณ Phattraporn Tanngam รายงานจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะเชิญค่ะคุณภัทราพรคะ
ครึ่งชั่วโมง ของนักศึกษาประชาชนปฏิรูป มี ทั้งหมดนะคะผ่านบริเวณด่านความมั่นคงที่ทำเนียบรัฐบาลบริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นี้โดย เมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะทางแกนนำได้มีการนำรถปราศัยพร้อมกับนำมวลชนทั้งหมดนะคะได้เดินเท้าเข้าสู่พื้นที่ของถนนพิษณุโลกค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะคะก็คือบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้ค่ะโดยทางแกนนำนะคะบนรถปราศัยนำโดยคุณติชัยใสสะอาดค่ะซึ่งเป็นคณะทำงานด้านความปลอดภัยนะคะตรงจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือก่อนหน้านี้จะเป็นแนวของ barrier นะคะซึ่งจะมีทั้งแท่งปูนขนาดใหญ่แล้วก็ลวดหนามนะคะซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะได้มีการเปิดทางให้กับทางผู้ชุมนุมได้ไหลเข้าสู่พื้นที่ทำเนียบรัฐบาลได้นะคะทางกาดอาสาทั้งหมดค่ะก็ได้มีการร้อยเชือกนะคะโดยมัดกับแท่งปูนเพื่อที่จะเดินเพื่อที่จะดึงแท่นปูนออกมานะคะแล้วก็พยายามที่จะรื้อแนวลวดหนามอะค่ะก็ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ค่ะว่าหลังจากผ่านแนว barrier มาแล้วนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือตึกไทยคู่ฟ้านะคะเป็นสถานที่ทำงานของทางนายกรัฐมนตรีค่ะเราจะเห็นนะคะว่าประชาชนหลายคนค่ะได้เข้ามาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ นับตั้งแต่การชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะคะได้มีการปักหลักมาอย่างยาวนานที่แยกอุรุพงษ์มาตั้งแต่วันที่ 7 เดือนที่แล้วนะคะในที่สุดวันนี้พวกเขาก็ได้มีการผ่าแนวกั้นแดน barrier ของด่านทำเนียบด่านความมั่นคงอะค่ะเข้ามาอยู่ล้อมๆประชิดกับแนวรั้วของทำเนียบรัฐบาลได้เป็นที่สำเร็จแล้วนะคะเท่าที่ดิฉันได้โทรศัพท์ตรวจสอบกับทางคุณนิติ ก่อนที่จะมีการรายงานสดประมาณสัก10 นาทีค่ะทางบอกกันนะคะว่าณขณะนี้ก็จะยังยืนยันนะคะว่าไม่มีการ สู่ภายใน เพราะว่าอาจจะยังไม่มั่นใจในเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะยังไม่มั่นใจในเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ค่ะว่าจะสามารถให้เข้าพื้นที่ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ตลอดบนเวทีปราศัยนะคะได้มีการประกาศบอกกับทางผู้ชุมนุมอย่างชัดเจนค่ะว่าขออยากให้ทางผู้ชุมนุมเนี่ยได้เข้าไปภายในพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ขออย่าให้มีการทำลายทรัพย์สินของทางราชการด้วยนะคะบรรยากาศอีกด้านหนึ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะก็คือบริเวณถนนพิษณุโลกนะคะจะเป็นเส้นทางระหว่างทำเนียบรัฐบาลกับสำนักงานปปช.สำนักงานกพ.นะคะตอนนี้ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือจะเป็นส่วนท้ายของขบวนแล้วนะคะ มีการรื้อแนว barrier แล้วก็ลวดหนามออกไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วขบวนรถก็นำโดยรถปราศัยนะคะแล้วก็มีการเดินเท้าของขบวน เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ได้ค่ะว่าประชาชนใช้ทั้งนกหวีดแล้วก็มือตบนะคะในการแสดงสัญลักษณ์ถึงการประกาศ ด่านความมั่นคงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาได้ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะคะทางแกนนำก็ยังคงจะต้องมีการหารือกัน ยังคงมีความมั่นใจกับทางการประกาศของทางเจ้า ว่า เนี่ย บริเวณรอบรั้วทำเนียบ ขนาดไหนนะคะเพราะว่าแกนนำยังรู้สึกว่าการเปิดพื้นที่ให้กับทางของตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไปนะคะแล้วก็นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะบริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณภัทราพรค่ะ